สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีสรุปราคากลางยางพาราตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือประจำวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูกันว่าแต่ละวันจะมีการลดขึ้นลดลงเปรียบเทียบกันดูนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับราคายางพาราค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่น้ำยางสดกันก่อนเลยนะคะก็คือน้ำยางสด
และนี่
ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันที่ สิบแปด กันยายน สี่สิบแปด บาท วันที่ สิบเก้า กันยายน สี่สิบแปด บาท สิบ สตางค์ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สี่สิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สี่สิบแปด บาท สามสิบ สตางค์ และวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน อยู่ที่ สี่สิบแปด บาท สามสิบ สตางค์ เท่ากับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มาดูที่ราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันที่ สิบแปด กันยายนอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ วันที่ สิบเก้า สี่สิบแปด บาท หกสิบ สตางค์ วันที่ ยี่สิบ สี่สิบเก้า บาท สอง สตางค์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบแปด บาท สิบห้า สตางค์ และวันที่ ยี่สิบสอง สี่สิบแปด บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ สำหรับยางแผ่นดิบคุณภาพดีนะคะ ต่อมาเป็นยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ วันที่ สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท เก้าสิบสาม สตางค์ วันที่ สิบเก้า ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ วันที่ ยี่สิบ ห้าสิบ บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ และวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ ห้าสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นยางก้อน ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบแปด กันยายนอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ วันที่ สิบเก้า สี่สิบสอง บาท เก้าสิบสาม สตางค์ วันที่ ยี่สิบ สี่สิบสาม บาท สิบเอ็ด สตางค์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม บาท สามสิบสาม สตางค์ และวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ สี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสาม สตางค์นะคะ และนี่ก็เป็นการสรุปราคากลางยางพาราประจำสัปดาห์ก็ว่าได้นะคะ ก็ว่าได้นะคะ สำหรับวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ราคาก็มีปรับเพิ่มขึ้นลดลงบ้างนะคะ แต่ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟัง